สวัสดีครับ Huami Solarcell นะครับ มาติดตั้งปั๊มนะครับ อยู่บ้านดงป่าแดงนะครับตำบล กุลเรือคำอำเภอวานรนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม หกร้อยวัตต์นะครับ ท่อออกนิ้วครึ่ง ใช้แผงโมโน นะครับสองแผง ส่วนอีกแผงหนึ่งเป็น แผงชุดวงจรนะครับ ชุดวงจรระบบแสงสว่างนะครับ ของลูกค้า ลูกค้าซื้อ มาติดตั้งสองชุดเลยนะครับ เป็นชุด นะครับ หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับ ตอนนี้ก็ แดดก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ